True AI Hub แพลตฟอร์มที่รวมทุก AI ครบจบในที่เดียว แพลตฟอร์ม AI แบบ All-in-One รวมกว่า 50 โมเดลชั้นนำเวอร์ชันใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก ออกแบบมาเพื่อความเร็ว แม่นยำ และการควบคุมที่เหนือกว่า ทุก AI อยู่ในที่เดียวไม่ต้องสลับหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าคุณจะวางแผนการเงิน ทำกลยุทธ์การตลาด วิเคราะห์เชิงลึก หรือสร้างภาพและวิดีโอ ระบบ Model Selection ช่วยเลือกโมเดลที่เหมาะกับการใช้งานของคุณโดยเฉพาะ ยิ่งไปกว่านั้นยังมี AI Agent เฉพาะสายงาน ให้คุณเริ่มงานได้เร็วกว่า และแม่นยำขึ้นทันที แพ็กเกจที่ตอบโจทย์ทุกธุรกิจ เริ่มต้นเพียง 399 บาทต่อเดือน ปลอดภัยระดับองค์กรด้วย Enterprise Guard Rail จับ Sensitive Keyword ไม่ให้ข้อมูลรั่วไหล พร้อมควบคุมสิทธิ์ผู้ใช้งานได้จาก Admin Dashboard และทีม Support 24 ชั่วโมงตลอด 7 วัน ดูแลแพลตฟอร์มและการใช้งานของคุณ เพื่อให้ทุกคนทำงานกับ AI ได้เต็มศักยภาพ True AI Hub เพิ่มพลังให้ธุรกิจไทยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เริ่มใช้งานได้แล้ว วันนี้